อากาศเริ่มเย็นสงสัยหนาวคงจะเริ่มเข้ามา อากาศหนาวหนาวทั้งพระทั้งชี ไปช่วยกัน ปะ ปูนพญานาคกัน วันนี้เห็นว่าทางระยอง พากันมากันสักกี่คน ทางอาจารย์ธานินให้บริวาร มาช่วยการช่วยงานมา ทำบุญให้กับบริวารนะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่มากันกี่คน มา13คน มาครบ13คนขอสัก4คนนะ4คนช่วยช่างพ่นสีทาง แม่กวนอิมหยก พอได้เลื่อนลังร้านช่วยกันหน่อย ส่วนที่เหลือก็ไปช่วยปะพญานาคช่วยแม่ชีช่วยพระ กันที่ลานมหาเจดีย์ ขอกำลังผู้ชายช่วยกันเคลื่อน ย้ายหลังร้านพ่นสีที่แม่กวนอิมหยกสัก4คน คนละขา คนละขา ขาล้อเลื่อน จะได้ช่วยกันจะได้เสร็จก่อนงานไอ้กฐินจะได้ขึงธงถิว ทำไปด้วยพิจารณาใจไปด้วยมีความสุข ฝนฟ้าก็คงจะผ่านไปแล้วฝนฟ้าก็คงจะ คลายลงไปแล้ว ฝนตกน้ำท่วมเป็นบางหย่อมบางที่ บางที่ก็แล้งบางที่ก็น้ำท่วม แต่ละวันแต่ละวัน ชีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้น ชีวัดป่าธรรมอุทยานนี้งอกขึ้นเยอะ ทั้งพระทั้งชี ก็ช่วยกันไปช่วยกันผูกตะแกรงปะปูนพญานาค ตัวเบิ่ม ให้ได้เสร็จทันงานกฐินไอ้ส่วนเจ็ดนั้นค่อยว่ากัน เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่โรงรถ ทั้งตะแกรงทั้งเกียงทั้งกระป๋อง ผสมปูน พระเราเณรเราก็ไปช่วยกันอย่าไปงอมืองอเท้า พยายามขยันหมั่นเพียร ให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อนงานกฐินวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี่มี เยอะญาติโยมก็มาเยอะ วันนั้นท่านเจ้าคุณมี ของดีแจกไม่รู้อะไรอุบไปก่อนเอางั้นนะ มีของดีแจกให้ญาติโยมด้วย แจกให้ทุกคน บำเพ็ญเพียรภาวนามาหลายปี เลยมีของดีแจกให้ตรงนั้น อะไรแล้วก็ช่วยกันทำมีความสุข พญานาคก็เป็นตัวเกือบเสร็จหมดแล้วแหละ เป็นโครงร่างแล้วแหละ ก็มีตั้งแต่จะ ปะตาข่าย แปะปะปูนตกแต่ง ดังเจ็ดเผาอยู่ เสร็จสวยงาม ฉลองสมโภช ภายใน5 ปีทันเจดีย์ให้ทุกอย่าง ต้นไม้ออกดอกออกผล ต้นกัลปพฤกษ์ ต้นกัลปพฤกษ์เห็นไหมที่สวนมารีวัน หน้าเดือน 4 เดือน 5ออกดอกเต็มต้นสวยงาม ไม้ดอกไม้หอมไม้ประดับทางลานเจดีย์นั้นก็ เอาไม้ ชวนชมพันทิพย์ออกดอกเท่ากำปั้นเนี่ยเต็มต้น ใบร่วงหมดออกดอกเต็มต้นหมด แล้วก็ต้นกัลปพฤกษ์ เหมือนกับที่สวนมารีวันออกดอกแล้วก็ต้นหางนกยูงสีแดงสีส้ม สีเหลืองสลับกัน จะได้เป็น เจดีย์อยู่ในสวนดอกไม้ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่โตขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งให้ความสวยงาม ฝากเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลัง รุ่นหลังมาก็เสวยผล มีความสุข เจ้าอาวาสอายุเยอะเราเดินยากเหินยากลำบากก็ค่อยประคับประคอง ถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเองนี่ก็ยากลำบากไปแต่ละทีเนี่ยโอ้เจอแต่กองกิเลส นี่แต่ความทะเยอทะยานอยากเขาห้ามหันกัน ความอยากความโลภความหลง แทนที่จะขัดเกลาแทนที่จะเอาออกแทนที่จะละ มีแต่ความทะเยอทะยานอยากใน ลาภในยศในสรรเสริญ สารพัดอย่างบางทีก็พุ่งออกนอกหน้าน่าละอาย ยิ่งการบวชเป็นพระเป็นชีนี่ก็พยายาม เรามาศึกษาละกิเลสโดยตรงไม่ใช่ว่ามาเพิ่มกิเลส จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญา ทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ กิเลสก็ของเราถ้าเราไม่ละก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครเขาละให้เราก็ละเอา แนวทางนั้นพระพุทธองค์มีมาตั้งนานท่าน ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผยเพราะว่าธรรมก็ธรรมชาตินั้นมีอยู่กับทุกคน แต่ความไม่เข้าใจทำให้ใจถึงเกิดใจถึงหลง มาตั้งแต่เกิดถ้าไม่พัฒนาให้ถูกที่ถูกทางมันก็ห่างไกลความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้มีให้เป็นให้มีให้เป็นด้วยปัญญาทำหน้าที่รับผิดชอบด้วยปัญญาจะให้ใจเกิดกิเลส ใจนี้หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เขาก็หลง หลงเกิด หลงวนเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ จนกระทั่งเข้ามาอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเองเอาไว้แล้วก็มายึดอีก เป็นโน่นเป็นนี่ ไม่อยู่เหนืออารมณ์ไม่ดับความเกิด แต่ละคนเราจะสนใจจริงๆก็ไม่เหลือวิสัย ดูได้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เป็นเรื่องใดพุทธ แต่ไหวบ่ เดินก็ไปนี้จากผู้นี้ก็ไปนี้จาก ทุกวัน 3-4 วันนี้มารับเอาโลงศพทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี่ซ้อนกันมาเลย เมื่อคืนนี้ก็บ้านสำราญ วันก่อนนั้นก็บ้านเพียวฟาน วัดถัดกันไปนู้นก็ทางบ้านไผ่ มารับเอาทุกวันทุกวันนะความตายไม่เลือกการไม่เลือกเวลาเมื่อไหร่จะมาถึงเราทักที เราจะได้เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้ช่วยคนเหลืออนุเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่น ถึงเวลาของเราเราก็ยังไม่ถึงเวลาเราก็ยังประโยชน์ กันทำหน้าที่ให้ดี วันนี้พระเราชีเราไปช่วยกันผูกตะข่ายปะ พญานาคให้สวยงามจะได้เทปูนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายบ่ายโมง นัดปูนมาเท มีอะไรก็ตั้งโรงทานที่โน่นเลย ญาติโยม ก็รับประทานข้าวปลาอาหารกันที่โน่นตอนเช้าก็ที่ข้างใน ช่วงเพลก็ ที่โรงทานที่โน่น ส่วนกับข้าวกับปลาถวายพระหรือว่าชีใครอยากจะทานข้างบนก็ที่โรงครัว ส่วนโรงทานนั้นก็ให้ไป ขยับขยื่นไปทางโน้นช่างก็จะได้ อาศัยอานิสงส์ไม่ได้เดินขึ้นเดินลงลำบาก ว่ากันดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา เวลาโน้นถึงจะพิจารณาเวลานี้ถึงจะพิจารณาอย่างนั้น เสียเวลาทิ้งเราต้องดูรู้ขณะทุกลมหายใจเข้าออกเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรมใจสงบนิ่งรับรู้ สติปัญญาพิจารณากายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก เราต้องหัดวิเคราะห์ใจของเราวิเคราะห์กายของเราเอาเรื่องของเราให้ดีทำหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็จะล้นออกไปสู่ข้างนอก ใจเกิดความอยากเมื่อไหร่เราก็รู้จักหยุดรู้จักดับเราจะแสวงหา สิ่งต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ให้แสวงหาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ให้เกิดด้วยอำนาจแห่งบุญให้มาด้วยแรงบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นา เราก็วิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเราก่อนที่จะพูดก่อนที่จะคิด ในหลักธรรมของพระพุทธองค์ท่านให้ดูรู้ที่ต้นเหตุคือตัวใจว่าการเกิดของใจได้อย่างไร นี่ใจของเราหลงมานานจนกระทั่งมาเกิดมาสร้างกายเนื้อ ทั้งก่อนนี่แหละเขาเรียกว่าขันธ์ห้า มาปิดกั้นตัวเอง แล้วก็มาสร้างมาเป็นธาตุของกิเลสอีกกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีก กิเลสก็ ปัญญาแหลมคมนอกจากกำลังสติปัญญาของพระพุทธองค์ที่จะสร้างอาวุธไปต่อสู้กับกิเลสไปประหารกิเลส กิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือเกิดขึ้นที่ใจ กิเลสเนี่ยหยาบกิเลสละเอียดเป็นยังไงสติปัญญาต้องสร้างขึ้นมาที่ใจที่กายของเราแล้วก็เอาไปอบรมใจของเราให้ได้ สักหน่อยก็ ถึงวาระกลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟหรือว่าหมดลมหายใจนั่นแหละ ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่พยายามยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดคือต้องไม่กลับมาเกิด ทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์ไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากตัวของเรา พระพุทธองค์ท่านเป็นองค์ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผยชี้แนะแนวทางเท่านั้นเอง ท่านถึงได้เป็นบรมครูของศาสดาของโลก เป็นบรมครูของเรามนุษย์ของเราเทวดาทั้งหลาย หลวงพ่อถึงได้มีโอกาสได้สร้าง รูปเหมือนสร้างองค์ท่านขึ้นมาระลึกนึกถึงคุณของท่านสร้างมหาเจดีย์เพื่อที่จะประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุขนาดท่านปรินิพพานไปตั้ง 2-3 พันปี ยังมีโอกาส พระบรมสารีริกธาตุ เสด็จมาที่เมืองไทยมากมาย จะได้มาประดิษฐานณ มหาเจดีย์แห่งนี้ฝากเอาไว้ให้โลกให้สมมุติ รอวันประชุมกันเข้าให้เป็นองค์มหาเจดีย์ใหญ่ โดยอำนาจแรงบุญของทุกคน ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ทั้งเหล่าพระเหล่าชีก็ช่วยกัน เดี๋ยวก็เป็นอานิสงส์ใหญ่ตั้งเอาไว้ในแผ่นดิน เอาไว้ให้สำหรับทุกคน พวกเรามีโอกาสมากได้มาร่วมกัน หลวงพ่อก็ขอขอบใจขอบคุณทุกคน ที่ได้มาร่วมกันทั้งทางไกลทางไกล ภาคเหนือภาคใต้ทางกรุงเทพถึงไม่ได้มาก็ ส่งจตุปัจจัยมาช่วยไม่ได้ขาดไม่ได้ลำบาก อานิสงส์แห่งบุญก็จะปรากฏให้ทุกคนได้เห็น เห็นว่าวันที่16ก็จะได้เริ่มเจาะ เสาเข็มใหญ่ จะได้หล่อกับที่เครื่องไม้เครื่องมือหลักใหญ่ก็มาครบบริบูรณ์ รอวันที่16ก็จะได้เริ่มเจาะหล่อเสาเข็มใหญ่แล้วก็ถึงจะ ใช้เสาเข็มเล็กตอกอีก เยอะอยู่คงจะ 2-3 เดือนถึงจะเรียบร้อยดี แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมด เทวดาท่าน ไม่ให้ลำบาก พวกเรามีโอกาสอะไรช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังพญานาคทั้งก่อ รั้วกำแพงก่อเสากำแพงใหญ่ วางกลีบบัวให้สวยงาม ให้เหมาะสมกับองค์มหาเจดีย์ มีกำลังกายกำลังใจ พอล้อมรวมกันหลายคนหลายท่านก็ไปถึงจุดหมายอย่าทำคนเดียวนี่ยากอยู่เพราะว่าต้องอาศัยอานิสงส์บุญของทุกคน ไปคนเดียวก็นอกจากนิพพานไปคนเดียว เพราะว่า ใจดวงเดียว ละกิเลสออกให้หมดกายเนื้อแตกดับใจไม่เกิดก็เข้าสู่นิพพาน ส่วนบุญบารมีทางสมมุติ ก็เปิดโอกาสให้มาร่วมกันมาช่วยกัน ก็จะเป็นบุญใหญ่โอกาสเปิดให้กับทุกคน บุญภายในเราก็ทำบุญภายนอกเราก็ทำให้เต็มเปี่ยมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำให้ดีที่สุดเท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวย วันนี้พระเหล่าชีเหล่าทั้งฆราวาสญาติโยมทางระยองมาก็ไปช่วยกัน ผูก เหล็ก ผูกตะแกรงปะ ปูนพญานาคจะได้ ทัน ช่วงงานกฐิน ตะข่ายพวกชีเราก็ผูกตะข่ายคนปะก็ปะ ผสมปูนปะก็จะเป็นตัวหล่อเป็นตัวใหญ่ใหญ่กว่าที่ สวนมาริวัน ขนาดที่ว่าสวนมาริวันว่าใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเจอที่ลานเจดีย์ใหญ่กว่าอีก เป็นตัวเป็นเม็ด ใหญ่มีความอิ่มความสุขให้เหมาะสมกับมหาเจดีย์ ใครมาทันก็ทันไม่ทันก็อนุโมทนาสาธุเอา เพราะว่าเทวดาท่านไม่ให้ลำบาก จะให้ไปวิ่งไปหาไม่เอาให้มาให้เกิดขึ้นด้วยแรงบุญ ใครมีบุญก็ได้มาร่วมใครไม่มีบุญก็ อนุโมทนาสาธุ ทางด้านจิตใจน้อมกายน้อมใจเข้ามาแล้วก็จะมีส่วนแห่งบุญ พวกช่างเราก็ช่วยกันก็ขอบคุณทุกคนเรื่องกับข้าวกับปลาก็ให้ทางแม่ครัวดูแลพวกช่างก็มาช่วยกันดูแลด้วยเพราะว่าต้องช่วยเหลือตัวเองช่วยทำช่วยจัดช่วยยกช่วยอะไรต่างๆไปที่ไหนก็อย่าไปเก้อไปเขิน ให้ละอายในสิ่งที่ควรละอายให้กล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ เรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละสำคัญถ้ากายมันหิวแล้วทำอะไรมันก็ยุ่งยากลำบาก ถ้าไม่มีอยู่มีกินแล้วก็ยุ่งยากลำบากจะทำอะไรก็ลำบาก ท่านถึงบอกว่าให้อย่างสมมุติของเราให้บริบูรณ์ ก็จะส่งผลถึงวิมุตติ ถ้าปากท้องยังอยากยังหิวยังไม่มี จะอยู่จะกินอยู่จะไปทำงานอะไรมันก็ ทำลำบาก ท่านถึงว่าทำสมมุติให้สมบูรณ์ทีนี้บุญอันอื่นก็จะตามมา ความอยากของใจมันก็ หดหายไปให้เหลือตั้งแต่สติปัญญาไปบริหารไปทำหน้าที่แทน ถ้าถึงเวลา ถ้าถึงไม่ถึงเวลาจะทำยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกทำนะ ถ้าอานิสงส์บุญบารมีไม่ ฝักใฝ่ไม่สนใจมันก็การปลูกผลไม้หลากไม้เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้เราหมั่นดูแลรักษาถึงเวลาเขาก็ออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้เราก็ได้การฝึกฝนใจของเราก็เหมือนกัน เรามีความเสียสละมีความรับผิดชอบอะไรผิดอะไรถูก แต่ละวันแต่ละวันอะไรที่จะนำความฉิบหายมาให้เราก็รู้จักละ อะไรที่จะนำความเจริญมาให้เราก็รู้จักเจริญ รู้จักแบ่งรู้จักปันรู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจรู้จักให้รู้จักเอาออกรู้จักรับผิดชอบทุกเรื่องในชีวิต เราไม่อยากจะได้ทำเราก็ได้ เราละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดคลายความหลงให้ได้ดับความเกิดของใจของเราให้ได้เราไม่อยากจะได้ความบริสุทธิ์ของใจเราก็ได้ ใหม่ๆไม่สติไม่มีเราก็สร้างขึ้นมา ใจของเรายังหลงยังเกิดอยู่เราก็พยายามอบรมพยายามละ ไม่มีใครอยากจะหลงหรอก ไม่มีใครอยากจะ ตกไปสู่ กองทุกข์กองลำบากหรอกเพราะว่าความหลงความไม่รู้ ถึงได้พาไปที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ไปตามอำนาจของกิเลส ถ้าเราเข้าใจแล้ว รู้ความจริงแล้วแม้แต่การเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิด ใจจะเกิดกิเลสก็ไม่เอา มีให้เป็นทำให้เป็นรู้จักหน้าที่ของเราให้ดี อย่างประโยชน์ให้เต็มเปี่ยม จากน้อยๆไปหามากๆเพราะว่าใจแต่ละดวงนี้ไม่หลงไม่เกิดเขาหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ แต่เราก็ว่าเราไม่หลง นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์ ที่เอามาชี้เนี่ยเปิดเผยการเจริญสติเป็นอย่างนี้ การสร้างอานิสงส์สร้างบารมีเป็นอย่างนี้การเอาออกการให้การละกิเลส มีความสุขสนุกกับการ ปฏิบัติสนุกกับการกับงานเอาการงานเป็นการปฏิบัติ กายของเรามีอะไรบ้างที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขัน ทำไมใจถึงเกิดอยู่ตลอดเวลา ความเกิดไอ้กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาเหตุหาผลมาโต้แย้ง หลักธรรมก็หาเหตุหาผลเหมือนกัน เจริญสติให้แหลมคมเร็วไวเห็นเหตุเห็นผลแยกแยะได้ตามดูได้ใจยอมรับความเป็นจริงได้นะจนเกิดความเบื่อหน่ายได้นะเบื่อหน่ายทั้งภายนอกภายใน แต่ก่อนไม่มีเขาก็มาหลงสร้างให้มีจนเต็มเปี่ยมเราก็คลายออกจนกลับคืนสู่สภาพเดิมคือความบริสุทธิ์ จะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาทำหน้าที่ รับผิดชอบในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่กับสมมุติ เราก็มีความสุข ตื่นขึ้นมาก็รีบพิจารณาใจของตัวเรา ตั้งแต่ก่อนก็ยังลำบากอยู่ทุกวันนี้ก็ความลำบากทางสมมติก็คลี่คลายหายไป เพราะอานิสงส์ความ ขยันหมั่นเพียรของแต่ละชุดแต่ละช่วงมารวมกัน อะไรไม่มีเราก็ทำให้ดีพวกเราโอกาสมาทีหลังก็มาสร้างสรรค์โต มันก็ยิ่งเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งบุญใหญ่ของสถานที่ ของหมู่บ้านของตำบล ของจังหวัดของประเทศ ไม่เป็นสมบัติของคนใดคนหนึ่งเรามีโอกาสมากเท่านั้นเอง ก็พากันมาทำอย่าว่าไม่ทำจะได้มีข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไป ถ้าคนไม่เคยทำล่ะ จะนึกถึงอานิสงส์บุญได้ยังไง จะเล่าถึงหลวงตาองค์หนึ่งสมัย10 ปีก่อน10 กว่าปีก่อน มาอยู่ด้วยสองหลวงตาหลวงตาผอมกับหลวงตาอ้วน บวชก็บวชด้วยไม่ได้ความโลภ มีอะไรเก็บหมดอย่างเดียวเก็บหมดอย่างเดียว ทีนี้จะไปเยี่ยมบ้าน ก็โอ้หลวงตาองค์หนึ่งก็สานกระติบข้าวอันใหญ่ใหญ่ สบู่ยาสีฟันนี่ก็ ใส่เต็มกระติบเลยจะเอาไปบ้านนะ เก็บเอาไว้ ช่วยกันหามออกจากวัดนะ พอจะขึ้นรถสาย เชือกมันขาดก็จ่ายอยู่ท้ายรถเต็มไปหมด กิเลสของคน อีกหลวงตาองค์หนึ่งหลวงตาอ้วน ใครจะมาถวายสังฆทานเนี่ยแกจะมาดอมดอมมองมอง คอยหาจังหวะที่จะเอาไปเก็บ มาที่ไหนก็บล็อกหน้าบล็อกหลัง เพื่อที่จะโน้มน้าวสารพัดอย่างเห็นแล้วก็น่าอาย มีวันหนึ่งพระไปบิณฑบาต พระไปบิณฑบาตช่วงนั้นก็มีหมาน้อยหลายตัวอยู่ พวกเจ้าเก๋เจ้าโก้ ที่เลี้ยงเอาไว้ เขาก็ดูแลวัดนี่แหละ ความโลภของพระ เวลาพระบิณฑบาตมา มีขาไก่สักขาหนึ่งก็เก็บเอาไว้เอาไปขยำกับข้าวให้หมาตาอ้วนก็เลยโกรธ มันเห็นหมาดีกว่าพระของกันนะบ่นอยู่อย่างนั้นนะ พอ ไปบิณฑบาตวันต่อมาท่านได้ออกข้างหน้าไปบิณฑบาตนะ เราใส่ขาไก่ท่านก็เอามันเหน็บใส่ชาย ใส่ชายก็จีบชายสบงของท่านนะเดินไปเดินไปมันก็ล่วงไปขาไหนเหน็บเอาไว้ก็ล่วงไม่ได้เอา พอมาถึงวัดไม่เจอขาไก่ วิบากกรรมความโลภความโลภความหลงความอยากความอิจฉา ถ้าเราละออกให้มันหมดมันก็ไม่มีมันก็ไม่เหลือมองเห็นโลกในทางที่ดีมีพรหมวิหาร เยอะเจอเยอะเจอเยอะ หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ตั้ง30 ปี อยากไม่มีก็ทำให้มีทุกคนบางคนนี่ก็มาแย่งชิงกันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วก็ตีกัน เห็นแล้วก็น่าสงสารเนาะ อยู่ที่นี่คงไม่มีมั้ง หรือมีอยู่ มีแล้วก็พยายามแก้ไขเถอะถ้าใครมี ทุกสิ่งทุกอย่างลาภยศสรรเสริญสุขทุกนินทา ต้องรีบแก้ไข แม้ตั้งแต่การโน้มน้าวเอกลาภทำน้ำมูกน้ำมนต์ดูเลขดูหวยอย่าให้มีเด็ดขาด มันผิดทางมันไม่ใช่ทาง นอกจากการเจริญสติขัดเกลาคลายความหลงเดินปัญญาแยกรูปแยกนามละกิเลสมองเห็นหนทางเดินอะไรที่จะห่างไกลจากกิเลสเราพยายามอย่าเอาเข้ามาวุ่นวายทีนี้ก็ไปโทษคนโน้นคนนี้ว่ามาสร้างความวุ่นวายให้ตัวเองมันไม่ใช่มันก็เหตุเกิดจากเรานั่นแหละ สมัยก่อนก็ยิ่งเยอะพูดอะไรไปก็ ผู้เฒ่าก็มาจับไปตีเป็นเลขเป็นหวยหมด ไปถูกแล้วก็แห่กันมาแล้วเราก็ยิ่งดุยิ่งด่าขนาดด่า ปรับโยนยังไปซื้อไปแทงหวย ว่าเป็น009นะ กลับมาตอนเย็นเกือบถูกหลวงพ่อถูกอะไรกูด่ามึงไปเมื่อกี้ <laughs> มันออก01 ไปทำน้ำมนต์ออกอยู่ในขันน้ำมนต์ แห่เอาน้ำมนต์มาให้ทำน้ำมนต์ มันบ้ากันนะมันหลงกันแทนที่จะคลายความหลงละกิเลสภายในทำการทำงานเอาการงานเป็นการปฏิบัติขยันหมั่นเพียร แล้วก็ไปโทษคนโน้นคนนี้ว่ามารบกวนตัวเอง เพียงแค่การน้อมเอกลาภก็อยากให้มี ตั้งแต่บวชมาเนี่ยไม่เคยแจกซองเลยนะ ไม่เคยแจกซอง30 กว่าปีไม่เคยดิ้นรนแสวงหาแจกซอง แม้แต่หลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดเอาซองมาให้ตั้งเบอร์เริ่มหลวงพ่อก็ให้ส่งกลับ เอาไปให้ท่านบอกหลวงพ่อไม่เคยแจก อาย หลายคนหลายท่านก็บอกกล่าวด้วย อย่าเอามาให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่แจก <laughs> อยากนะ เพราะว่าให้เกิดขึ้นด้วยแรงบุญถ้าพวกญาติโยมจะทำกฐินหรือทำอะไรหลวงพ่อก็บอกอย่าไปทำเยอะ ทำนิดหน่อยพอให้พี่ให้น้องได้รู้ได้ทราบใครเกิดขึ้นมาก็ให้ ใครอยากจะทำก็ให้มาร่วม มาร่วมมารวม ไม่ใช่ว่าแจกกันว่อนไปทั่ว ใครมีบุญก็ได้มาทำร่วมเท่านั้นแหละให้เกิดขึ้นด้วยอานิสงส์แห่งบุญด้วยแรงบุญ อย่าไปทำเด็ดขาดตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก มองกลับไปข้างหลัง ในการเจริญสติการเจริญภาวนาวิธีการสร้างความรู้ตัวหลวงพ่อเพียงแค่บอกแค่กล่าว แค่ชี้แนะอุบายแนวทางให้พวกท่านถ้ารู้จักวิธีแนวทางแล้วไปทำ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจนะ เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจบางทีเวลาจะดูจะรู้ทีนี้ใจมันวอกแวกไปโน่นไปนี่ สติมันพลั้งเผลอมันอึดอัดหายใจก็อึดอัดกายก็อึดอัดเราก็พยายามทำบ่อยๆทำบ่อยๆถึงเรา จะเดินปัญญาละกิเลสไม่ได้อันนั้นเอาไว้ที่หลังเถอะ ขอให้มีสติให้ต่อเนื่องเราก็รู้จักเอาไปใช้ สติความรู้ตัวไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาไม่ต่อเนื่องเราพยายามทำให้ต่อเนื่อง ส่วนการเกิดของใจนั้นเขาเกิดอยู่การเกิดของความคิดนั้นเขามีอยู่เขามีอยู่แต่สติปัญญาของเรายังไม่รู้เท่าทันตรงนั้นเพราะกำลังสติไม่เข้มแข็งไม่ต่อเนื่อง ส่วนการทำบุญให้ทานศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมตรงนี้มีมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย การทำบุญให้ทานเราก็ทำอยู่ตาม สถานะตามอัตภาพของเราก็มีอยู่ แต่การเจริญสติการเจริญปัญญา สติไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาจากไม่ต่อเนื่องเราก็ทำให้ต่อเนื่องจากรู้ไม่ทันใจเราก็จะเห็นเสียก่อนเห็นความคิด ใจปรุงแต่งส่งไปภายนอกเห็นความคิดเห็นเมื่อเขาเกิดแล้วทำไงเราถึงจะเห็นตั้งแต่เริ่มเกิดเริ่มก่อตัวกำลังสติของเราต้องเพิ่มความเพียรเข้าไปอีกใจเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับรู้จักละเจริญพรหมวิหาร เจริญความเมตตามองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีถ้ารู้ด้วยเห็นด้วยถึงเวลาประจวบเหมาะใจจะคลายออกจากความคิดคลายออกจากขันธ์ห้าเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่า คำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างไรอัตตาความอนัตตาความว่างเปล่าอัตตาตัวตนเป็นลักษณะอย่างไรก็จะเห็นอยู่ในกายในใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นก้อนทุกข์มีวิญญาณเข้ามายึดมาติด มันหลงเกิดมานานจนกระทั่งมาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้น ในส่วนลึกๆเขายังหลงเกิด หลงเกิดวนเวียนว่ายตายเกิดจนกระทั่งเข้ามาหลงมาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเองอีกแล้วก็เป็นทาสของกิเลสอีกเราต้องพยายามไล่เรียงลงไปเรื่อยๆจนไม่เหลือ ถ้าไม่มีความเปลี่ยนจริงๆก็ยากที่จะเข้าใจอย่างน้อยๆก็ให้รู้จักสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีเอาไว้ อย่าไป ปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่คิดดีทำดีแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่การเจริญสติก็ต้องทำต้องสร้างได้นิดได้หน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ทำสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ